แต่ไอ้นี่เรื่องไอ้ซอคุยกันตั้ง3 เดือน4 เดือนน่ะแต่มันกลับไม่รู้มันบอกว่าโดนหลอกในงงหลายนะครับนะ นี่ก็เห็นไหมล่ะ งงหลายนะนะครับแล้วบ้านเรื่องโกกอกอ่ะนะครับมันไม่เคยติดตามมาแต่มันไม่ได้เคยอยู่ในหมู่บ้านแล้วมันนะครับไปนอนแค่คืนเดียวมันบอกว่ามันรู้เรื่องทุกอย่างนะครับของหมู่บ้านกกอกมันก็ <laughs> นะครับมันก็โกหกเอาตัวนะครับ แต่ว่าเรื่องของไอ้ซอเนี่ยมันคุยกันมา3 เดือน4 เดือนคุกคีกันนะครับคุยไลน์กันอยู่ตลอดเห็นไหมล่ะ แต่มันบอก FC มันว่านะครับมันก็โดนหลอกเหมือนกันมันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องไอ้ซอนะครับมันไม่มีจริงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับไอ้เตี้ยนี่แหละเป็นตัวหนึ่งนะครับเข้าไปฟังในคลิปเก่าๆกันเด็นะครับ นะครับมันบอกว่ามันรู้จักไอ้ซอดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอนะครับรู้จักไอ้ซอดีนะครับมันรู้หมดนะครับเห็นไหมแล้วมาตอนนี้ก็บอกว่าเราหลอกอีกแล้วนะครับ นะครับโลโมคนก็นะครับไม่รู้จะพูดยังไงกับ FC นะครับว่าเชื่อมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นะครับนะ นี่แหละก็คนมันหลอกแล้วอ่ะมันหลอกกันมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งนะระวัง288มันจะหนีไม่ลงมองนะครับนะมันไม่หนีหรอกนะครับ288มันแค่รับสารภาพ นะครับรับสารภาพแล้วก็มันนะครับแต่อย่าให้นะครับจำนนด้วยหลักฐานนะครับลุงมงคลเตือนจำเลยก่อนนะอย่าให้จำนนด้วยหลักฐาน นะครับถ้าจำนนด้วยหลักฐานเนี่ยนะครับไม่มีลดโทษนะครับ เห็นไหมไม่มีขออภัยโทษใดๆทั้งนั้นนะครับไม่มีสิทธิ์นะครับเห็นไหมถ้าจำนนด้วยหลักฐานเนี่ย นะครับจำนนด้วยหลักฐานเนี่ยนะแล้วก็มายอมรับนี่ นะครับ นะครับอันนี้นะครับอาจจะไม่ประหารก็ได้นะครับ นะครับอาจจะติดคุกตลอดชีวิตอ่ะนะครับแต่ถ้าสู้นะครับ3 ศาลเนี่ยนะครับโดนแน่นะครับถ้าแพ้3 ศาลโดนแน่นะครับประหารชีวิตไม่รอนะครับไม่รอนะครับเพราะมันเป็นคดีที่อุกอาจแล้วก็เป็นคดีที่ดังมาก นะครับดังแล้วก็ไปทั่วโลกใครๆก็รู้จัก นะครับว่าคดีเนี่ยนะมันต้องประหารชีวิตนะเห็นไหมให้ตายตกตามไปกันให้ตายตายตามตกนะครับไปด้วยกัน นะครับจำเลยระวังนะครับนะถ้ารับสารภาพได้ก็รับเถอะนะครับถ้าคิดว่าอยากจะอยู่โลกนี้ต่อนะครับเราจะได้คุยเรื่องกันต่อ นะถ้าจำเลยนะครับสู้3 ศาลไปแล้วและทีนี้ลุงมงคลก็จะคุยไปได้ยังไง นะครับมันคุยไม่ได้นะมันต้องให้เกียรติผู้ตายอ่ะนะครับนะนะครับคนอย่างจำเลยมีเหรอที่เปิ้ลว่านะครับพ่อพระเอกนะถ้ามาเจียงใหม่บ้านนะก็อุ้ยบ่มีสีเล่เลยจ้านะครับนะโอ้มาเจียงใหม่บ่มีไผ่พอสักคนนั่นนะครับนะวันนานะครับนะ every day นะครับนะก็ with วันนานะครับนะถ้ามาเจียงใหม่มีไผ่พอนะครับมีสีเล่เลยนะครับนะ นะครับคนเจียงใหม่บืนปากใส่บืนปากใส่นะคนอย่างอี้นะนะครับนี่โพดอุบลชาแนลไอพิสิทธิ์สวัสดีนางบุญส่งเต่างอยอายนะไม่ใช่นางบุญส่งนะครับนางบุญส่งแซมสีม่วงนะครับไม่ใช่นางบุญส่งเต่างอยนะครับนะ หยาดเพชรเต่างอยจ้านะครับ พี่เบื้องเองจากคนเมืองแงะ จุดธูปคุยครับลุง จุดธูปคุยนะครับ นะครับ ต้องจุดธูปกัน เดี๋ยวเขาบอกว่านะครับ ไม่ให้เกียรติคนตายนะครับนะ อย่าตายนะ นะครับ อย่าตายนะ นะครับ ลุงอยู่ก่อนนะครับ ลุงมงคลก็อยากเห็นหน้า FC เขานะครับ ว่ามันยังไงนะครับ เห็นไหม มันต้องรับสารภาพนะว่ามันทำอย่างนั้นอย่างนี้ที่บอกว่าไม่ผิดไม่ผิดเนี่ยนะครับ ลุงมงคลก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้นะครับ วันสุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่นะครับซักนะครับ พยานโจทก์เนี่ย น้องสดิ้งเนี่ย เห็นไหม ถ้านายไปไม่เป็นนะครับนะ ถ้านายไม่กล้าพูดเลยนะครับ ไม่พูดนะครับ เดี๋ยวหาว่าบอกละเมิดศาลนะครับ แต่วันก่อนไม่ละเมิดนะครับ มันไม่ละเมิดหรอก ถ้าเอาความจริงมาพูดเป็นความจริงนะครับ เขาก็เรียกว่าแถลงข่าวนะครับ แถลงข่าวเอาความจริงมา อย่าบิดเบือนนะ ถ้าบิดเบือนเนี่ยเขาเรียกว่าละเมิดศาลนะ นะครับ ยังมีค่ะนะครับ สาวเหนือนะครับ อยู่หมู่บ้านนั้นคนหนึ่งนะครับ โอ้ เฝ้าอะไรไม่รู้นะครับ ไม่กลับบ้านกลับช่องนะ <laughs> นะครับ วาสนานะครับ นิพนธ์อุบลชาแนล แม่วิไล คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะนะครับนะ โอ้ แม่วิไลวันนี้ก็ตื่นไวนะครับนะ อ๋อ วันนี้หลานไม่อยู่ค่ะ ลุงมงคลนะครับ นะครับ พ่อเขาเอาไปนะครับ เรียนขับรถนะครับ ว่า อิ้วนะครับ เกตเมืองนะครับ แป้นจันทร์นะครับนะ มะลินะครับ มาแล้วจ้านะครับ ไพฑูรย์แฟนเก่าลุงนะครับ นิพนธ์อุบลชาแนล สวัสดีครับนะครับ คุณเอ็กซเรย์ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลชาแนลด้วย